เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Scrap Mechanic นะครับใน part ที่4นะครับก็ part นี้นะฮะก็ตัดออกมาจาก part ที่แล้วนั่นเองนะครับเนื่องด้วยมัน render ไม่ผ่านนะก็เลยตัดออกมาเป็น2 part ซะเลยนะครับแก้ไขปัญหาการ render ได้ห่วยแตกสิ้นดีก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจนะครับอยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคฮะก็หลังจากที่เซิร์ฟเมื่อกี้นะครับมาทำกระสวยอวกาศแบบโครงการอพอลโลมากเกินไปนะฮะก็เลยเซิร์ฟพัง
เซิร์ฟพังเซิร์ฟพังเลย
<laughs> เซิร์ฟพังไปแล้ว
เซิร์ฟพังไปแล้ว
อพอลโล
นะต้องมาทำเซิร์ฟใหม่นะครับก็เลยแอบสร้างยานกระสวยอวกาศไว้ลำหนึ่งของคุณบูมนะครับ
เอา
อือหือ
ขึ้นมาเร็วเจมส์
มาขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นตรงไหนเนี่ย
ไป
โอ้โหปัง
ไป โอ้โหเท่เท่
เลย
ยืดยืดไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งยืด
เน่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 
อะไรทำอะไร
เฮ้ยโอ้รักษาสมดุล
อ๋อ
เอาเว้ย
เอาวะ
มันเอาเรื่องเว้ย
ดูท่านั่งดูท่านั่ง
ท่านั่งนี่กระตุกกระตุก
โอปกรรมน้ำใจ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ชิต โอ้ เอากลับบ้านกลับบ้าน
มาเอากลับบ้าน
ก่อนที่ไปพังไปมากกว่านี้
เฮ้ยแต่ตรงนี้ดีมากเลยนะทำเลตรงนี้
ตรงไหนฮะตรงโล่งๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีที่แบบสร้าง2จุดเลยปะ
3ดิ
3เลย
1 2มัน3จุดครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ปะ
หรือ2วะ
โอ้โห
บะฮู
ไม่รู้บอยไม่ยุ่ง
บอยไม่ยุ่ง
โอ้เรามาสร้างกระสวยนี่ไหม
ใช่
อีกแล้ว
อยากมีสวยโอกาส
ทำไมไม่สร้างกระหล่อมั้งกระหล่อ
เฮ้ย
นะอันนี้ขึ้นหิ้งไว้ก่อน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โมบิสุดกันดั้ม
<laughs> จริงๆทำได้นะ
มันทำกันดั้มได้นะแต่ว่า
แต่ทำกันเป็นวันเลย
โอ้โห ไหนบอยมีไอเดียอะไรมั่งบอย
นี่ไงโอ้โหไอเดียผมเยอะแยะ
คำว่าเยอะแยะมึงนี้กูเกลียดมึงมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวดิ เอา
แล้วนี้อะไรวะเนี่ย
รถพิเศษกู Limited Edition
รถพิเศษ มันดูมันมีไอเดียเป็นของตัวเองจังเลยเอามั่งเอามั่ง
เฮ้ยเอา เที่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยภูมิที่จะเก็บไปที่ไปยังไงวะเนี่ย
อ๋อมันสร้างได้ทีละอันใช่ไหม
กดเก็บเหรอ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
นี่เจอละ นี่เจอละ
เริ่มมีไอเดีย
เดี๋ยวเรามาประชันกันดีกว่าไอเดียใครดีที่สุด
เลย
<laughs>
คือกูสงสัยมากว่าทำไมสถาปัตยกรรมทำไมสิ่งประดิษฐ์แต่ละคนมันต้องมีโถขี้ มันต้องมีอาถรรพ์โถขี้แน่ๆเลยเหี้ย
เฮ้ยบูมเราจะโยงไงวะบูม
มันโคตรอาร์ต
เด็กกดไอช่องแถบที่ 10อะเห็นปะ
เดี๋ยวนะ กดช่องสุดท้าย
อ๋อโอเคโอเค
แล้วโยงแล้ว
เราทำงานทดลองกัน
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ไอ้บูมเปิดเครื่องไงวะบูม
อันเอามาเล่นของบอยกัน อันนี้อะไรวะเนี่ย
พี่ เชื่อมโยงเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรวะ
ไปเลย
กูจับกูว่า
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูจับเอาไว้ก่อน โอ้เท่ตายจริง
แล้วเป็นมาใช้ตัวเองมันแกนหมุนด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ย แล้วจะหยุดยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย หยุดไม่ได้เลย มันไม่ไปไหนไกลไงอ้าว
วันนี้ อ๋อบอยไปทำลายซากอารยธรรมมึงด้วย พี่จะเชื่อมเครื่องไงครับ
นั่นแหละพี่ก็ใช้อันที่10อะเชื่อมกันได้
เมื่อกี้ผมปรับเครื่องแรงสุดแล้วเมื่อกี้
มันมี Electric Engine ด้วยแบบเครื่องไฟฟ้า
ใช่เครื่อง แรงสุด เครื่องแรงสุดเครื่องไฟฟ้าผมยังไม่ได้เรียนรู้เลยพี่ไม่รู้ทำยังไงบ้าง
เหรอ ชึบ แล้วก็ ใส่ที่หมุนไปนี่ เครื่องหมุน แล้วทำไมมันใส่ล้อไม่ได้อ๋อนี่ไง ดูแล้วมีมวลดูแล้วมีมวล มันมีไอพ่นแบบอันเล็กปะ
ไม่มีครับ
มีอันใหญ่นี่เลยเหรอ
Yes
ไอพ่นนี่ต้องยึดกับสวิตช์อย่างเดียวใช่ไหม
หรือว่าจะเป็นที่นั่งก็ได้ครับ
อ๋อ
ที่นั่งแบบที่บังคับ
สวิตช์นี่มัน อ่ะโอเค พร้อม
ผมแล้วเครื่องยนต์นี่ไอ้เครื่องไอ้พ่นนี่ยึดกับอะไรวะเครื่องยนต์ได้เหรอ
ไอพ่นมันยึดกับอะไรนะที่นั่งใช่ไหมแล้วก็สวิตช์
สวิช แล้วก็ที่นั่ง
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อะไรเจมส์สุดยอด
อะไร
เอาไงวะแล้วกดไปข้างหน้ายังไงวะกดไปข้างหน้ายังไง
กด อ๋อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร แล้วตีแม่งให้พังเลยตีไปไกล ตี
มาประชันมาถ่ายกันดีกว่า
โอ้เป็นไงล่ะ
กระจอกรู้สึกกระจอก มาดูของกูดิ
ได้
ยังไม่รู้เลย
มาเรามาแข่งกันดีกว่าพี่เจมมา
มาขึ้น
ขึ้น
ไป
อะไรวะเนี่ย
อะไร
อะไร
เดี๋ยวล้อผิดล้อผิด
อ๋อเราผิด
กลับมาคุยกับเจมส์
ล้อผิด
เอาโด้
เฮ ยล้อผิด
โดนี่มา
เออ
เมื่อกี้นี้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ แล้วกูจะนั่งยังไงเนี่ย
เนี่ยมานั่งตรงกลาง
อะไร
แล้วมันจะลงได้ไหมเนี่ย
นั่น <laughs> มันต้องมีคนนั่งมาเลย
ไอ้นี่ เอาไม่แรงออกก่อนไม่แรงออกก่อน
ไม่แรงออกก่อนใช่ไหม
ต้องไม่แรงออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรวะโอ้โหเฟลโถเอ้ย
ไหนของพี่บอยดิขอดูของพี่บอยไปดิ
โอ้โหพี่ดูพี่ดูพี่ดูพี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้มัน balance กับกูได้ยังไงเนี่ย โอ้
นี่มา ดูผมดีกว่า
เดี๋ยวขอแก้ไขยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ โอ้โห อายอับอายมากอับอายมาก แม่งเอ้ย ลองสั้นๆสั้นๆสั้นๆ
ไม่พลาดแล้วนะไม่พลาดแล้วนะ
เดี๋ยวรอ
ล้อเหล็ก
เป็นล้อธรรมดา ก็ ลิงใส่ใช่ปะ
ลิงใส่
ครับแล้วก็เอาเหล็กออก
ฮะ โอ้
ยืดยืด ของกูยืดว่ะ มีอะไรทำไหมเนี่ย ขึ้นมั่ง ยืด ไม่ไหวเลยอันนี้ มีดีแค่ยืด รู้สึกอับอาย รู้สึกอับอายอันนี้อะไรฮะ
ข้ามเลยของผมของแชมเปี้ยนเลย
แชมเปี้ยนเลยเหรอ
ขึ้น
โอ้ได้
มาขึ้นซ้ายขวาขึ้นซ้ายขวา
ต้องอัญเชิญวิธีได้ไหม ได้ ละพร้อม
2 1
โอ้ ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เห็นป่ะ
แล้วไง
สามารถชมวิวบนชั้นบรรยากาศได้
อ๋อ ขึ้นอีกได้ไหม
แล้วยังไงต่อ
แล้วไอ้นั่นอะไรอะข้างขวาน่ะข้างขวาคืออะไรวะเนี่ยเหมือนเห็นดาวลอยไป โอ้เอาขึ้นอีกได้ป่ะขึ้นอีกได้ป่ะ
สามารถควบคุมความแรงได้
โอ้
เป็นไงโอ้แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน ค่อยๆลงมาอย่างนิ่มนวลก็ได้
อ๋อ เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ โห
นี่สามารถไปมุมมองนี้ได้ด้วยนี่
อะไรของมึง
เต้นบีบอย
เต้นบีบอยเต้นบีบอยเต้นบีบอย
วินมิว
เอาหัวปัดนี่
โอ้ปัด
เต้นบีบอยได้ด้วย
หมั่นไส้กูวางแม่ง
ไง
โอ้
โถ่
เฮ้ยเจมส์กู
ทำลายแม่ง
ขอแก้มือแป๊บนึงเจมส์
แม่กูทำลายแม่งวิชา ทำลายอันนี้คุณบอยจะทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อผม เดี๋ยวดู
มีเดี๋ยวดูด้วย
ทำอะไรแปลก
รถแชมเปี้ยน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่ thruster มันยังปรับไม่สุดเลยเนี่ยปรับแค่ครึ่งหนึ่ง
ปรับสุดก็ไปไกล
<laughs>
มันเป็นการคำนวณเป็นวิศวะต้องคำนวณ
อ๋อ
เออ
นี่
กูลบออกทีละชีตแม่งเลย
กูหนีแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> แมว
แค่นี้พอ
นี่อะไรเนี่ย <laughs> อะไร
เหมือน
roller coaster อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยขอไปดูใกล้ๆหน่อยเหมือนแป๊บๆ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่ไงเจมไม่ต้องมีเกณฑ์หมุนนี่แบบ
อ๋อ
เออ ดู
ได้
เป็นไง
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมีเกณฑ์หมุน
อะไร โอ้ย
easy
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 อ๋อเลือกเซิร์ฟเวอร์ยังไงวะ
ก็จับคลิกแล้วเลือกขึ้นไปเลยเลื่อนขึ้นไปเลย
ฮะ กูเลื่อนให้ละ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หายไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ย โอ้ยท้องแข็ง
อย่าท้อไอ้เหี้ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Scrap Mechanic นะครับใน part ที่3นะครับก็เป็นไงกันบ้างฮะดูแล้วเพลิดเพลินสนุกกันหรือเปล่านะครับก็ถ้าดูแล้วเพลินอยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับใต้คลิปนี้เลย
แหก
นะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นี่
มันแน่นอน
ขอลาไปก่อนนะครับ
ก็
อะไร โอ้ย เช็ด